สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้คู่สู้คนมื้อนี้พบพอกับ ญ้อหันบัวแซ่บนัวคือเก่ามื้อนี้บ่ได้พามาแซ่บครับมื้อนี้สิพามาใส่ ใส่เบ็ดปลาครับ นี่ครับมองหมายเฮา เป็นซ้านะครับ ซ้าซ้าของ อ่าคนในบ้านนี่แหละครับซ้า ใส่ซ้านี่พร้อมนะครับใส่ซ้าพร้อมแล้วก็ใส่ ลองทงนาน้ำนะครับผมให้นานี้ครับ มันจะมีปลาอยู่ครับน้ำไหลอยู่เด้ เห็นน้ำปะ น้ำมีอยู่ เป็นข้าวหวานนะครับแต่ที่ใส่ทางซ้าทองไหลนะครับใส่ทางซ้าทองไหล เบ็ดอ่า เบ็ดสิบห้าหลังนะครับ เบ็ดสิบห้าหลังที่ใส่ซ้านี่แหละครับผมประมาณสิบหลังนะครับเลือกใส่มองดีๆนะครับเมื่อเช้านี้ได้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าบริหารให้เบิ่งนะเอาโอเคครับขอเวลาใส่เบ็ดจังหน่อยครับ แล้วก็มาพอกันตอนใส่เบ็ดแล้วครับผมไป ครับพี่น้องครับเสร็จแล้วล่ะ เสือเป็ดเรียบร้อยสิบห้าหลังนะครับโบดนนะครับ ว่าพระอาทิตย์ก็สิตกแล้วโห ในการให้ปะ งามเนาะ เสือในนาเข้าเนี่ยเสือใน หนองซ้าเนี่ยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กันในได้บริพาแซบด้วยมื้อนี้พาซื้อเบ็ดนะครับและ ตอนแรงครับ ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งครับเหยื่อเอา เหยื่อฮวกนะครับ เหยื่อของเราเหยื่อฮวกนะครับ พอดีโอ้งามเลยว่ะกำลังสิตกดินเนาะ เอาไป ตอนแรงครับเจอกันครับ อันนี้หนองซ้าครับอันนี้ให้นา ใส่นะให้นาก็มีนะครับ ใส่ให้นาประมาณ สามสี่หลังครับ อ่ะ แล้วละครับเมื่อพักผ่อนจะหน่อย พูดละ แรงๆ ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มกว่าๆนะครับ มาพอกันอีกเดี๋ยวพามายามครับผมไปพอกันยามกลางคืน มาครับพี่น้องครับ ได้เวลามายามเบ็ดละ มืดเดี๋ยวจังหน่อยได้ครับ อ่ามืดเดี๋ยวจังหน่อย แหละ สียามไปครับอ่ะมาเบิ่งกันครับสิบห้าหลังสีได้จักหลังนะครับ หลังได้หลังใดเดี๋ยวทายมันเบิ่งนะครับผมไปยามกันเลยเดี๋ยวมันสิรุด โอเคครับพี่น้องครับบริยักตัวครับ ตอนกลางคืนนี้บ่ได้จักตัวครับแต่ตามไปแล้วนะครับ มื้อเช้าว่าสิหมานบ่ไปเบิ่งมื้อเช้าครับโอเคครับ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ไปไปเบิ่งเบ็ดกันครับ เราจะได้ยักแต้มบ่เมื่อคืนนี้บ่ได้เลยนะครับ เอามาเบิ่งกัน จะได้ยักแต้มบ่ไป บ่มีนะครับ ตัวนั้นก็บ่มีนะครับรอด อ่ะสรุปนะครับ รอบเช้านี้ บ่ได้คือกันครับรอบบ่ายกับรอบแลงก็บ่ได้รอบบ่ายรอบเช้าก็บ่ได้เช้าน่าจะหลุดนะครับ เพราะว่ามายามสวยโพดเจ็ดโมงละ มันน่าจะหลุดนะครับ ไป ติดตามกันต่อไปครับ อ่า คลิปหน้าเอาใหม่ครับแก้ตัวใหม่ครับไปครับพอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย